อยากร่ำรวยทันตาเห็น จงทำบุญด้วยวิธีนี้ รับรองเห็นผลอย่างแน่นอน สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของคนที่อยากจะร่ำรวยทันตาเห็น ว่าจะต้องทำบุญอย่างไรบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ใครก็ตามที่อยากจะร่ำรวยมีความสุข อยากเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อันดับแรกจะต้องรู้จักขจัดอุปสรรคและวิบากกรรมไม่ดีต่างๆออกไปก่อน ด้วยการหมั่นทำทาน3ประการนั่นก็คือ วัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทาน ซึ่งวัตถุทานก็คือการให้วัตถุหรือสิ่งของเงินทองให้เป็นทานที่เกิดผลดีต่อผู้รับ ส่วนธรรมทานก็คือการสอนการให้ธรรมะเป็นความรู้เป็นทานแก่ผู้อื่น ซึ่งคำว่าธรรมนี้เป็นความรู้ที่เขารู้แล้วสามารถจะช่วยทำให้ชีวิตของเขาพ้นจากความทุกข์ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งทางตรงก็คือการให้ความรู้โดยตรงกับผู้รับ ส่วนทางอ้อมก็คือการมีส่วนร่วมในการให้ธรรมทานเหล่านั้น อย่างเช่นการช่วยพิมพ์หนังสือธรรมะเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่น หรือช่วยเป็นธุระจัดการให้ ท่านว่าการกระทำแบบนี้ล้วนเป็นการให้ธรรมทานทั้งสิ้น ส่วนการให้อภัยทานนั้นก็คือการให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเรา โดยที่เราไม่คิดไม่จองเวร หรือไปอาฆาตพยาบาทต่อเขาอีก ซึ่งการให้อภัยทานนี้เป็นการให้ที่ยากที่สุดในบรรดาทานทั้งหมด แต่การให้อภัยทานท่านว่าเป็นการให้ทานที่ได้ผลบุญมากเช่นเดียวกัน ซึ่งในตอนแรกเราอาจจะทำยาก เพราะการให้อภัยทานนั้น เราจะต้องให้อภัยโทษ ยอมรับขมาอย่างจริงใจ และให้อโหสิกรรมอย่างไม่ติดค้าง ไม่มีการซ่อนความโกรธ หรือความอาฆาตแค้นไว้ในใจ และการใช้ชีวิตของเราก็จะต้องไม่เบียดเบียน ไม่กระทบกระทั่ง ไม่ประทุษร้ายต่อเขาเหล่านั้นอีก เราจะต้องมีชีวิตที่สว่าง อยู่ด้วยจิตที่แผ่เมตตาให้คนอื่นได้ตลอดเวลาครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ถ้าเราทำบุญด้วยสามทานนี้ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกวัน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ และจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ยิ่งถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด ในชาตินี้ก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย และมีความสุขอย่างมาก ชีวิตของเราก็จะพบเจอแต่เรื่องดีๆ ซึ่งเคล็ดลับในการให้ทานที่ถูกต้องนั้น เพื่อให้เราได้บุญมาก และมีความสุขความเจริญ ท่านว่ามีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน3ประการ นั่นก็คือ 1. วัตถุทานที่เราให้จะต้องบริสุทธิ์ ซึ่งหมายความว่าวัตถุหรือเงินทองที่ซื้อวัตถุทานเหล่านั้น จะต้องเป็นเงินที่มาจากการทำงานที่สุจริต และไม่เบียดเบียนหรือกันโชคคดโกงใครมา และยิ่งถ้าเงินหรือวัตถุเหล่านั้น มาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากความยากลำบากของเราเอง ก็จะยิ่งมีอานิสงส์มาก เพราะเรามีเจตนาสูง และวัตถุทานเหล่านั้นท่านว่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินมาก ขอเพียงเงินและที่มาของวัตถุเหล่านั้นบริสุทธิ์ แม้จะเพียงสลึงเดียว เราก็สามารถจะทำบุญได้ ส่วนเคล็ดลับสำคัญในการให้วัตถุทานที่จะทำให้ทานนั้นมีอานิสงส์แตกต่างกัน ท่านว่ามีอยู่3ประการด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ทาสทาน คือการให้ของที่เลวกว่าที่เรากิน หรือของที่เลวกว่าที่เราใช้ 2. สหายทาน คือการให้ของที่เสมอกับที่เรากิน หรือที่เราใช้อยู่ 3. สมีทาน คือการให้ของที่ดีกว่าที่เรากิน ที่เราใช้อยู่ ท่านว่านี่คือเคล็ดลับสำคัญ ที่จะทำให้ทานมีอานิสงส์แตกต่างกันไป ดังนั้นเวลาที่เราจะให้ทานแก่ใคร เราก็ควรพิจารณาทานเหล่านั้นด้วย ว่าได้ให้ของที่ดีที่สุด หรือประณีตที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ หาได้ในเวลานั้นหรือไม่ครับ ส่วนเจตนาในการให้ทานนั้น ท่านว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังการให้ เราจะต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่คิดหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะถ้าเราหวังผลตอบแทนกิเลสที่เกิดขึ้น ก็จะมาลดทอนบุญที่เราควรจะได้รับลงไปด้วย ซึ่งเป็นอุปสรรคมาขวางทางบุญไว้ ฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญก่อนให้เราก็ควรทำใจให้สบาย มีความตั้งใจที่จะทำบุญ เพื่อให้คนอื่นได้รับความสุข และก็ยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ส่วนขณะให้ทานใจของเราก็จะต้องไม่คิดอะไรวุ่นวายไม่คิดมาก เพราะบางครั้งในขณะให้ทานนั้น เราอาจจะชอบคิดสงสัย หรือวิตกกังวลไปว่า ของที่เรากำลังให้นั้น สมควรที่คนอื่นจะได้รับหรือไม่ หรือของเหล่านี้เขาจะเอาไปทำอะไร ซึ่งถ้าเราคิดมาก ท่านว่าจิตของเราก็จะสาย ฉะนั้นขณะให้จิตของเราจะต้องนิ่ง เพื่อให้ทานนั้นสำเร็จและเกิดบุญ เพราะถ้าจิตเราไม่นิ่ง สายไปสายมา ก็จะกลายเป็นว่าการกระทำของเรานั้นไปลดทอนกำลังบุญลง ส่วนหลังจากการให้ทานไปแล้ว ท่านว่าเราก็ไม่ควรรู้สึกเสียดาย หรือมีจิตใจคิดฟุ้งซ่าน เมื่อเราให้เขาไปแล้ว ก็ให้จบกันไป ถือว่าให้ขาดไปเลย แล้วการอธิษฐานหลังจากทำบุญ เราก็ควรอธิษฐานไปในทางที่ดี เพื่อให้ชีวิตมีความสุข อย่าไปอธิษฐานแบบมีข้อแม้ หรือแบบขอไปในตัวด้วยครับ ส่วนเคล็ดลับสำคัญอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือผู้รับจะต้องบริสุทธิ์ ท่านว่าถ้าผู้รับบริสุทธิ์ เราก็จะได้บุญมาก ซึ่งคำว่าผู้รับบริสุทธิ์นั้นก็หมายความว่า หากผู้รับมีศีลเป็นคนดีบริสุทธิ์ มีความชอบธรรมมากเท่าใด ทานหรือบุญที่เราทำไปนั้น ก็จะเกิดผลมากขึ้นตามไปด้วย ส่วนการดูว่าผู้รับนั้นจะมีความบริสุทธิ์มากน้อยเพียงใด ครูบาอาจารย์ท่านให้เราสังเกตที่วัดปฏิบัติของท่านเหล่านั้นเป็นสำคัญ และถ้าเรารู้แต่ไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญกับท่านเหล่านั้น ก็ให้เราทำบุญด้วยวิธีง่ายๆแต่ได้ผลมากเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเวลาที่เราใส่บาตรทำสังฆทาน หรือทำบุญด้วยวิธีใดที่ไหนก็ตาม ก็ขอให้เราอธิษฐานถวายแด่พระพุทธเจ้า เพราะพระสงฆ์ที่ท่านกำลังรับนั้น ท่านก็ล้วนเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ อานิสงส์ของบุญที่เราจะได้รับก็ย่อมจะมากตามไปด้วย หากว่าเรานั้นเจตนาบริสุทธิ์ตั้งใจทำบุญให้ทานอย่างแท้จริงครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า หากเราเพียรทำความดีหมั่นทำบุญให้ทานอย่างไม่หยุดยั้ง ทำทุกวันไม่ขาด เมื่อถึงเวลาที่บุญจะส่งผล มันก็จะทำหน้าที่ตามเหตุและปัจจัย บุญเหล่านั้นก็จะส่งผล ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ